สี่ตัว ปกติหวยใบนี้ชอบถูกอยู่นะบางครั้ง บางครั้งมาออกหกแปดแค่ตัวเดียวจบจบเลยอะ
ผมว่ามันเป็น
แต่ว่าถ้าดูตามปกเนาะ ดูตามปกผมกลัวมันจะใช้เลขไม่เปลือง
ครับ
เพราะ step นี้ผมจำได้ว่า ครั้งสุดท้ายเราถูกศูนย์ศูนย์ step นี้หรือเปล่า
อ่า
หรือเกี่ยวกับห้าหลักแสนหรือเปล่า อืมมันมีผลอยู่ห้าหลักแสนมันออก สามเจ็ดเจ็ดเนาะแต่ก่อนก่อนตัวห้าหลักแสนมันออกเจ็ดร้อย อืมอืมอืม แต่ผมกลัวเป็นเลขหาบผมดูประวัติอะไรไม่รู้ผมดูแล้ว ไล่ step หรือไล่อะไรนี่ล่ะ กลัวมันจะเป็นหาม
หาม
ใช้เลขแค่สองตัว
อืม
คือถ้าเราจับเลขงวดนี้ถ้าจับได้คือ สมมุติเนาะ
ครับ
สมมุติเอาสักตัวดีเอาเลยเอาอะไรดี
ชอบ
สมสมมุติว่าเก้ากับแปด
ครับ
สมมุติว่าเราหาเจอว่าหวยออกแปดเก้าหรือเก้าแปดอย่างเนี้ย แปดเก้าแบบนี้ เราก็ซื้อไปเลยหามก็น่าจะเป็นเก้าแปดเก้า
อ่าหรือว่าแปดแปดเก้า
อืมคือหามนะเอาหามอย่างเดียวเลยถ้าเป็นเก้าแปดก็แปดเก้าแปด
ใช่ ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้เพราะเพราะดูตามโครงของรูปอ่ะ ไอเซนไอ center ของเขาเนี่ยจะเป็นจุดกลางปั๊บข้างๆจะมีสองข้างค้ำแบบนี้ เบื้องต้นเราเดาสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเลขหาม ใช้เลขไม่เปลือง
ครับ
อาจจะเป็นอะไรก็ช่างที่เราหาเจอไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสามหนึ่ง หกห้าหกอะไรแบบนี้ก็ว่าไปแปดเก้าแปด
ใช่ อ่า
เก้าเจ็ดเก้าอะไรก็ว่าไปไปสูตรนี้เลยคือหาให้ได้สองตัวก่อน
ครับ
หลักร้อยคงไม่ยากเอาตัวเก่า
อ่า
นี่เบื้องต้นนะผมวิจารณ์ไปก่อนนะนะ
อ่าฮะ
เพราะว่า ห้าหลักแสนครั้งก่อนนู้นเบิ้ลหน้า
ครับ
ห้าหลักแสนล่าสุดสามเจ็ดเจ็ดคือเบิ้ลหลังงวดนี้หาม
หาม
ใช้เลขสองตัวคือ ไม่ได้ใช้ตัวเลขสามตัวจะมีตัวหนึ่งซ้ำกัน
ดึงห้าห้าลงไป ยังไม่มาร์ก
ไม่รู้เขาจะทำอะไรจะเล่นห้าหกห้าหรือเปล่าห้าหนึ่งห้าอะไรกันแล้วแต่ มันน่าจะประมาณนี้เนาะอธิบายให้ให้ฟังเป้าของเราก็อยู่ประมาณนี้ละ
<laughs> คร่าวๆ
กับตัวเลขที่เขาให้มาน่าจะมีสองห้าศูนย์แปด
ก่อน
คือเกี่ยวอยู่ในปกฉลากเขาให้มาแล้วแต่เราจะเจาะไปยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แปลยังไม่แปลหรอกวันนี้ยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยเนาะทาง
พศหกแปดเด้อ
อืม
หรือคริสตศักราช
อืม
<laughs>
อืมประมาณนี้ละให้ดูของแท้ก่อนปก
เอาให้ดูพอหอมปากหอมคอ อย่าไปคิดเยอะคิดเยอะ